หล่อมาก ไป
เดี๋ยว
แตกไปได้
จับมัน มึงใช่ไหมที่ชอบไปสนในบอลเฮ้ย
นะพี่ผมเปล่า
มึงใช่ไหม
มันปากแข็งพี่ฆ่ามันเลย ว่าผมมากับพี่ไง
เฮ้ย
นี่คนที่เราจะจับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงใช่ไหม
ยังไงข้าก็จะบอกเองหรอก
ปากแข็ง เฮ้ย
ยังไงข้าก็จะบอกแล้วเว้ย
เฮ้ยจับประหาร
เฮ้ย วันยังข้ายอมเฮ้ย
ลูกพี่ ออกมาประหารมัน
เรียกใครอะ
ลูกพี่
ลูกพี่เหรอ
ลูกพี่ออกมาประหารมัน
นี่แหละว่าลูกพี่ของแก เฮ้ย ไอ้จอย
เอ็งจำชื่อข้าผิดแล้วข้าน่ะอาเซน
อาเซนลองถอดแว่นดิ แกโกหกข้าทำไม
อะไร
ทั่วยุทธจักรก็รู้จักชื่อแกหมดแล้ว อาหัก
หน้ามีตั้งเยอะแยะไม่เรียกรวมๆพูดไปได้หักคำเดียว
อาหัก
อาเห่าอาห้องอาหอนจับเลย เอามือออกมา
เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเลยอ่ะ
บ่อนของข้า เอ็งมาสัวได้ไงฮะไม่มีตังค์ไปเล่นแล้วเข้าไปทำไม
จับเสือมือเปล่าไง
จับเสือมือเปล่า
ใช่แล้วเสือ ไอ้ข้าตายดีกว่าเขาไม่บอก
ให้ข้าตายอย่างนั้นเหรอให้ข้าตายอย่างนั้นเหรองั้นแกจะได้ตายสมใจนึกของแก กินเข้าไป บอกมา บอกมา เอาละ ในเมื่อเอ็งอยากจะตายแล้วก็ข้าจะให้เอ็งตายสมใจนึก เอาทีละหน่อยดีกว่า ไป จะบอกหรือไม่บอก อะไรนะ
งาน
ถ้าเจ้าไม่บอกข้า แล้วเอ็ง จะได้กินน้ำได้อย่างไร บอดี้
หนึ่งในใจคุณ
เอาละ
เฮ้ยถามจริงได้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้หรอกเขาสั่งมาไม่ทำก็ไม่ได้อีก เอาละ ข้าจะไว้ชีวิตเองสักครั้งหนึ่ง ก่อนที่เองจะตาย มาพนันกับข้าสักตาหนึ่ง
เดี๋ยวถือว่าเปิดโอกาสให้
ดีมากข้าก็เป็นนักเล่น
เกมพนันครั้งนี้ถ้าเกิดข้าแพ้เจ้า ข้าจะหนี แต่ถ้าเกิดข้าชนะ ข้าจะฆ่าแกซะ
ไอ้บ้า อ่ะ มีแก้วอยู่สองอัน มีฝาเป๊ปซี่อยู่อันหนึ่งเอาละ ข้าจะให้เองได้เห็นได้รู้ว่าถ้าเองทายถูกเองรอดถ้าทายผิดเองตาย ลองทายว่าฝาเป๊ปซี่เนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่นี่
ถูกต้อง ระวังเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยคนอย่างข้าเสือพอตัวถ้าจะตายแล้วตายหมาจนตอกไม่ตายอย่างหมาเว้ยตายแบบเสือเว้ยมา ฆ่ามันนี่เองปล่อยหมามากัดข้าเหรอ
เอ็งจะยอมบอกหรือยังว่าเอ็งเป็นคนของใคร
อาหาร
ฮะ
อาหาร
อยากกินเหรอ ก่อนตายเอ็งอยากกินอาหารเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหม
อาหารช่วยข้าด้วย
เฮ้ย ไปดูดิ
เก่งเกินไปแล้วอ่ะ เขารับลูกกระสุนได้ไงเรา
ยิงมาปัดหนีก่อน
หลบสิ
เฮ้ยหลบ เฮ้ย
เอาไป
หยุดก่อน เรามาเจรจากันก่อนดีไหม
เอาบวกอยู่ไหน
ขอดูหน้าเองได้ไหมล่ะ
อยากจะดูหน้างั้นเตรียมดู ถือสูงๆเข้าไปยิงขอให้เห็นเพื่อนข้าก่อน
เองจะยิงข้านะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ออกมา
ออกมาแล้ว
ออกมา
อุ้ยยิงไม่เข้า
เพราะอะไร
เวลาเขายิงกันอ่ะไม่เข้าไปยุ่ง กลัวเสียงดัง
เฮ้ยออกมา มา นี่ไง
เอาบวก
อาหาร
เอาบวกรอดหรือเปล่า
ข้าอยู่นี่ข้ายังไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอเฮ้ยยังไม่ตายกลับไป
กลับ
เฮ้ย ฮะ
จะมาทำไมเรา
อ๋อมาช่วย
อาหาร ข้าซาบซึ้งน้ำใจแกนักไอ้เพื่อนตายเอ้ยข้าขอฝากครอบครัวข้าด้วย
ไม่ได้
ถ้าเองออกมาช่วยข้าเองก็ต้องตายกับข้าให้ข้าตายดีกว่าเพื่อน
ถ้าเกิดข้าออกไป เพื่อนข้าจะรอด
กลับไปเพื่อนด้วยบอกครอบครัวข้าด้วย
ไม่ได้ข้าจะออกไป
อย่าออกกับเพื่อน
อาหารออกไป
น้ำใจเองมันงามนักไอ้เก๋
อา หาร
อาหาร
เพื่อนรัก
เพื่อน
บวก
น้ำ
บวกจริงด้วย
น้ำใจแกดีจริงเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนรัก
เพื่อนเอ้ย เฮ้ยสโลจบแล้วเฮ้ย สโลจบแล้ว
เฮ้ย จับมันไว้
เฮ้ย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 
อาหาร
เฮ้ย
เฮ้ย
ลวดไว้
นี่มันเรื่องอะไรอะอาหาร
มัดมันไว้
เฮ้ย
เอาละ
นักเลงจริงเขาไม่หมาแล้วกัดหรอกเว้ย
อย่าจ้องหน้าข้าไม่ชอบ ไม่ชอบ นักเลงจริงอะอาหักเขาไม่จ้องหน้ากันหรอก
เมื่อ2 ปีก่อนน่ะ ที่บ่อนหนานไห่ของข้า แกส่งคนไปซัวบ่อนของข้า อาฟงกับอาฟาน แล้วยังมีหน้ามาก่อกวนถึงที่นี่อีก คนยังเอง
อาหัก พูดดีๆใครส่งคนไปก่อกวน
อาซงอาซานตาย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ก็ตายสิวะ
หนานไห่ทั้งหมดน่ะเป็นของข้าแล้วก็ห่วงโหก็ต้องเป็นของข้าเช่นเดียวกัน
นี่เจ้ากล้าพูดว่าหนานไห่เป็นของเจ้านี่จะพูดได้ยังไง อาหักไม่สมควรพูดคำนี้
เราแยกกันก่อนเถอะ
อยู่ด้วยกัน
อาห้องอาเห่าอาหอนสั่งสอนมันสิ
เฮ้ย ข้าบอกกี่ครั้งแล้วไง ข้าเจ็บไม่เป็นไรแต่เอาบวกเจ็บไม่ได้
ลักษณะนี้คงเก็บได้
อย่านะ
เพราะยังไงข้าซื้อแกแล้วแกไม่ทิ้งเพื่อน
ข้าเคยทิ้งเองเหรอวะ
พอแล้วมั้ง
เอ็งยังไม่หนีไปเอ็งจะต้องตายทั้งคู่แน่
ข้ายอมตายตรงนี้ข้ายอมตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะให้มันตีอีกเหรอ ข้าสงสารแกเหลือเกิน
ข้าจะยอมเสี่ยงอีกครั้งไอ้เรื่องบ่อนของเรานะข้าไม่ติดใจเท่าไหร่หรอก
อาหัก
แต่อาบวกเพื่อนของเองน่ะ
มันไปทำอะไรอ่ะ
น้องสาวของข้าน่ะ มันได้เสียกันแล้วมันทิ้งน้องสาวข้าทำแบบเนี้ยมันล่วงพองูเขียวหางแหบชัดๆเลย
เขามีแต่งูเห่า
มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวน้องสาวแกคือเมียฉันไม่ได้สุดส่วนเกี่ยวแกด้วยเลยเนี่ย
และแกทิ้งน้องข้าไปทำไม
คิดเหรอว่าน้องแกทำตัวดีแล้วฮะ
อาบวกนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
อะไร จริงที่อาหาร
งั้นแล้วก็ให้น้องสาวข้ามาคุยกับเองจะดีกว่ามั้ง
ออกมาเลย
ชีฉุน
เฮ้ยเดี๋ยว น้องสาว ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
น้องสาวชื่อจีชุน
ชีฉุน พูดไปให้มันเข้าใจ
ลอยชอลา ลาติงเสียวปิง ตี ติงปุงนานสวยละชาลา
อย่าเสียใจน้อง
นางกำลังปั้นนางเป็นตัว
ปา
อย่าคิดมากน้อง
ลาลาลาโซ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
ลา
เดี๋ยวก่อน จีนบ้านป้ามีหลานล้านลาเหรอ เริ่มใหม่หมด
ยังไม่สิเลย
ซี่หลอยซี่หลอยหวังตังซี่เหย่สั่งซื้อสีโจโซ
แต่พี่เราตัวเลย
บอ
มีบ่อด้วย หวังตาสีเสีย
เศร้า
บ้านหลักกันสิหลังซอยใหม่ตัว
หวังตาซับไปเซ่
ไม่
เฮ้ย มันมีในภาษาจีนนะเศร้าเศร้าห้วยห้วยห้วยนะฮะ
เนี่ยมันจีนไหหลำ
น้องสาวแกทำงามหน้า
เสาะเสียวเสาะเสียว
อะไรซ้อเสียว
ไม่มีความจริง
เมียพี่มีชู้
我上水当红，在小东的相红，为上对上雷阳黑，为上对咧帮水也红家。
我等我中共对谁？哦，西我嘅，还叫我วิตุ้มก็ใส่ว่าใส่อย่างกู
เดี๋ยว ตอนแรกมันดีๆตอนหลังวิกตุ๋มเนี่ย
ไม่รู้ใครเอาหินมาปาหลังคาบ้าน
เอาละ
นี่แกทำอย่างนั้นจริงๆเหรอนะอาบวก
แกบอกว่าน้องข้ามีชู้
ใช่
หลักฐาน
หลักฐานเหรอแกหันไปดูซิว่าไอ้ผัวใหม่น้องสาวแกมันเป็นใครดูเลย
เอ็งกล้าทำกับข้าอย่างนี้เหรอเอาคนอย่างนี้มาเป็นน้องเขยข้าอย่างนั้นเหรอฮะ เอ็งก็เหมือนกันออกจากตระกูลของเราไปออกจากตระกูลของเราไป ทีหลังเองจำเอาไว้
ที่ฉันนะพี่พูดแล้วที่ตัวเองล่ะ
ที่อะไร
เฮ้ย
โธ่
พูดไปเลย
หลอกผู้หญิง
เองพูดเรื่องอะไร
อย่า
ข้านะไม่เคยหลอกผู้หญิงหรอก
กี่คนแล้วกี่คนแล้ว
ข้าไม่ใช่ชายชั่วชั่ว
เฮ้ยส่งเสียงเรียกดูใช่ไหม
ข้าไม่ทำอย่างนั้นแน่
โธ่ ไม่ทำแน่ฉันมีหลักฐาน
แปลรักมาดูพร้อมฐาน
สองเงียมสองเงียม
ชื่อน่ารัก สองเงียบ
อาเฮียอาเฮียทิ้งอัว อัวไม่ยอมอ่ะ
อังเงียม อังเงียมน้องพี่
พี่
อังเงียมน้องพี่
อาเฮีย
อังเงียม
อาเฮียแก้แค้นอัวเลยอ่ะ
นี่แกทำน้องข้า อังเงียม
เอาละ
อังเงียม
พอก่อน
เงียม
ออกมาก่อน เอ็งเนี่ย ชอบทำในสิ่งที่คนอื่นเขาอยากจะทำด้วย อ่ะ
ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าแกจะทำลายน้ำใจเพื่อนฝูงขนาดนี้
เถียงไม่ออกเลยใช่ไหม
ฮะ
จริงไหมเฮียจริงไหมเฮีย
จุดใต้ตำต่อ ขนาดน้องเพื่อนแกยังเอามาทิ้งมาขว้างได้ อย่าคิดว่าจะมีหลักฐานเพียงคนเดียวนะไม่ใช่คนนี้ที่มันได้แล้วมันขว้างทิ้ง
นี่ใครอีกอะฮะบอก
จะให้ข้าพูดใช่ไหมหลักฐานมียืนยันด้วย
บอกมาเลย
ผู้หญิงที่แกได้และแกขว้างทิ้งยังเจ็บช้ำน้ำใจเขาอยู่นี่
ตายแล้ว
อาอ่อน
อ่อน
อาอ่อน
อ่อน
อาอ่อนเนี่ยเป็นหลานสาวของข้า
คนไหน
นี่ไงอาอ่อนหลานของข้า
อาอ่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สาวคนโตอังเงียม
แหมรู้สึกว่าเองญาติเยอะเหลือเกินนะ ฮะ ขนาดอาอ่อนแล้วแกยังทิ้งได้
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวเจ้าพ่อหรือหมอทำขวัญเนี่ย ถอดเสื้อโค้ทออกก็หมอทำขวัญนะดิ
อำอยู่เรื่อยเลย
โอ้ยตาย
อำอายเลยเนี่ย
เราไม่อยากส่งอาออนกลับไปหรอกเดี๋ยวถ่านไฟเก่ามันจะคลุอย่าคิดว่ามีแต่อาเงี่ยมอาออนที่แกทิ้งขว้างไปอีกคนหนึ่ง
ใครอีกอะฮะบวก
เอ็งจะทำให้ข้าขายหน้าไปถึงไหน
คนใช้ในบ้านแกแม่ครัวแกไม่เว้นเลย อาแจ๋ว เนี่ยขนาดเป็นแม่ครัวในบ้านแก ไม่เว้นเลย
ทำไม กอดคนนู้นได้คนนี้ได้กอด
เอาดิ
เป็นยังไง
อย่าคิดว่าไอ้แจ๋วคนสุดท้ายนะอีกคนหนึ่งซึ่งทุกคนจะประหลาดใจ
นี่ยังมีอีกเหรอ
อาหักทำได้ลงคอ
ใครอะ
ได้แล้วก็ทิ้งต้องฆ่าวันนี้เข้ามาด้วยเอามาโชว์กันเลย ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวพี่
อะไร
นี่ก็เป็นพี่ชายฉัน ขอให้ฉันเป็นคนเอาหลักฐานมาเอง
เอามาเลย
เอาสิครับคุณผู้ชมแม่ลงว่ากลับไปเอาหลักฐานถึงข้างในอย่างนี้แล้วก็ต้องมีอะไรเด็ดแน่
ตอนที่เราคุยกันมันไม่มีเนี่ย
ความผิดเจ้าเยอะนะ
เอามาเลย
อ้าวแล้วไปแอบอุ้มลูกสาวใครออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาน่ารักทีเดียว
ต้มน้ำให้เดือด อะไรๆต้มน้ำให้เดือด
เฮ้ยเบา ช้าก่อน
อะไร
นี่มันธิดาของข้านี่
แม่ที่แท้ก็ลูกสาวคุณเท่งนั่นเองแม่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูจริง
นิ้วก้อยเหมือนกันเลย
อันนี้ก็เป็นผลิตผลของผมนะครับซึ่งทำมาเพราะว่าประชากรไทย
ปรบมือให้หน่อยนะครับ โอ้นี่ต้องให้ลูกให้กล้องเห็นหน้าลูกหน่อยตกลงลูกใครล่ะครับ
นี่ลูกนี่ลูก
โอ้
น้องพลอย
น้องพลอยน้องพลอย
ชื่อบ้านนอกมากเลยน้อง
โอ้นี่ดูหน้าดูหน้า